ต่างๆหรือว่าใส่ไม่ห่วงสวยด้วย
เล่นเป็นตัวเองนะคะพี่ฟ้า
เพราะว่าความสวยไม่มีอยู่แล้วในเรื่องนี้
แต่
แต่คืออยากเห็นมุมตลกของฟ้า
ของอิงฟ้าจะเป็นยังไง
โอ้ตลกตลกค่ะ แล้วก็เรื่องนี้คือหนูเหนื่อย เป็นเรื่องที่หนูเหนื่อยมาก เพราะว่า มันจมูกบานทั้งเรื่องเขาต้องกั้นขำหน้าแบบ เข้าซีนกับทุกคนคือทุกคนเขาเล่นกันแบบโหรับส่งกันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ตรงนี้คนเดียวเราสามารถแชร์ได้ว่าใครนะเป็นคนทำให้เราจมูกบานเนี่ย
ใครทำให้เราจมูกบาน
ใครนะ
หนึ่งในดวงใจคือฮาไทยค่ะ
อ๋อ อะไรนี่คือ
ฮาไทยพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ย
คือแซงหน้าไปเลยแซงหน้าพระเอกทุกคนไปเลย
ตัวตึงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะมีมุกตลกธรรมชาติอะไรที่แบบมันไม่ได้อยู่ใน
อ่า
dialogue ที่เราเตรียมกันไว้มันจะเป็นแบบ
เออเออ
magic ที่เราแบบอยู่ๆเขานึกจะเล่นขึ้นมาแล้วเราก็ เอางี้เลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกั้นขำกันไปแล้วก็คือเอาจริงๆถ้าเอา
อ่า
behind the scene มาตัดอ่ะน่าจะได้ประมาณสองสามตอนได้ที่เฉพาะหนูกั้นขำแล้วแบบหนูหันหลังให้กล้องอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ถ่ายไปก่อนแล้ว
โดยปกติพี่ฟ้าเป็นคนตลกหรือเปล่าหมายถึงว่าแบบการเป็นคนเส้นตื้นอะไรแบบนี้ไหม
แล้วก็กลับมา เส้นตื้นเส้นตื้นค่ะบางทีกั้นถึงแบบในซีนเป็นคนถ้ากั้นขำมากๆน้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยบางทีแบบในซีนก็คือน้ำตาไหลออกมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะ
คือเศร้าเลย
แสดงว่าเรื่องนี้แบบเห็นฟ้าอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ไหม
กั้น มันกั้น ไม่เคยเห็นบทบาทนี้มาก่อนแน่นอนค่ะ เพราะว่า มัน peak ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่มีแค่ comedy อย่างเดียว แต่ว่าในเรื่องของซีนอารมณ์หรือว่า ฉากที่เราจะต้องแบบ คิมิโนโตะอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดี
อ๋อ
มันก็มีความแบบแปลกใหม่ที่แบบว่าเออน่ารักน่ารักหนูว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่หนูแบบรักมากๆ
สาวให้
ใช่
เพราะความเป็นร่างทรง
ค่ะ
จะเห็นแบบไหนอะนึกภาพไม่ออกเลยว่าอิงฟ้าเป็นร่างทรงจะ
สั่นไหม
ไม่
เป็นยังไงอะ
เธอต้องสั่นไหม
ตอนเราตีโจทย์เราตีโจทย์กัน
ค่ะ
เออเราตีโจทย์ร่างทรงยัง
จริงเหรอ
มันเป็นร่างทรงไม่เท่าไหร่
ไงอะ
มันเป็นร่างทรงที่มันไม่ธรรมดาด้วย
เซ็กซี่มาก
คือต้องรอดูในวันนี้ค่ะ ที่จะได้เห็นกันใน EP แรกประมาณช็อต 25 นาที
อื
คิดว่าน่าจะอยู่ใน EP แรกเลยค่ะ
ม
ที่ทุกคนจะได้รับชมกันในวันที่ 23 กรกฎาคมด้วย
เรามีเล็บ
เป็นร่างทรงก็ไม่ใช่ร่างทรงทั่วไปอีก
อ่า
advance เข้าไปอีก
advance ขึ้นไปอีก
เอ้ยเราอยาก
เรามี reference ไหมร่างทรงแบบว่าไปหาแบบว่าเฮ้ยร่างทรงแบบต้องเบอร์ไหนอะไรแบบนี้
เขามี ref มาให้ว่าเดี๋ยวเอาให้ตอนแรกอะหนูก็คิดว่าเอ้ยร่างทรงโอเค พอเข้าใจได้ แต่ว่าวันแรกเลยที่เราได้เข้าซีนร่างทรงก็คือได้เห็น ref makeup หน้าผม หนูก็เลยได้แต่ถามว่า
ใช่ใช่ไหม
เอาจริงเหรอพี่
ใช่ใช่ไหม
เอาจริงไหมเขาถามว่าติดไหมอะไรเงี้ยเราก็
อ๋อ
ไม่ติดก็ได้ค่ะ เอามา อยากทำอะไรเรื่องนี้มาเลยอะไรเงี้ย
บอกพี่ตุ๋ยหรือเปล่าว่าหนูมีมงนะ
เออหนูมีมงนะ
หนูมีมงนะ
ไม่
ให้เกียรติ
หนูเป็นคนมีมงนะ
ห่วงอย่างที่บอกไปคือพี่ตุ๋ยเขาจะบีบแบบซีนนี้นะ
ให้เกียรติมงหนูด้วย
พี่ขอหน้าแบบ หน่อย ใส่มาแบบให้สุดเลย คือมันคนอื่นเวลาแบบคือเรื่องอื่นๆเวลาเราเจ็บมันก็แสดงไปตามความเจ็บแบบความ real อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เรื่องนี้มันจะมีความ over ที่แบบว่า มันมีความ comedy
แสดงว่ามันสุดทุกอย่างเลย
อืม
สุด
อารมณ์หรือ feel ต่างๆก็คือสุดหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ comedy คือพูดตรงว่าเล่น เล่นให้มันธรรมชาติก็ยากมาก ๆ เหมือนกันที่จะให้คนดูรู้สึกว่าเล่นยังไงให้มันขำโดยแบบ เหมือนไม่ได้เตรียมมาอย่างเงี้ยใช่ก็ยากอยู่ค่ะ
อืม ผู้กำกับรู้ใช่ไหมหนูมีมงนะคะหนูเป็นนางงามนะคะพี่
รู้ค่ะรู้ค่ะ แต่ว่า
แต่เขาก็ไม่สนใจถูกไหมคะ
ไม่สนเอาแต่ EP แรก เอาหนูตั้งแต่ EP แรกเลย แต่ว่าหนูสู้ไม่เป็นไรเพื่อช่องวันค่ะ
เฮ้ย
อ่า คือการรับบทบาททางการแสดงของอิงฟ้าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเนาะ
อืม
เซอร์ไพรส์
มีอะไรใหม่
เพราะเขาบอกว่างาน comedy คืองานยากงานหินเหมือนกันของนักแสดง
ยากค่ะ มันกูมันถึงสำหรับหนูหนูว่าการเล่นโอเวอร์เนี่ย ก็ใช้ข้างในเยอะเหมือนกัน ที่เราทำยังไงให้เหมือนแบบ ไม่ว่าจะหน้าแบบแหมอะไรแบบเนี้ยมันก็คือมันจะมีตลอดในเรื่องที่มันจะต้อง เล่น ให้มันแบบธรรมชาติ
ขอแป๊บนึงนะขออีกทีได้ปะ
แหมอย่างเงี้ยมันก็จะมี
ดูดิแห้งสวย
มันก็จะมี
ๆคิดว่าแฟนๆน่าจะโอเคใช่ไหมกับลุคนี้ของเรา ขอไว้ก่อนเลยขอไว้ก่อนเลยเออ
น่าจะมีอะไรให้เทรนทวิตกันเยอะอยู่ในแต่ละ
อ๋อ
EP มีมน่าจะเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถไป cover ลง TikTok กันได้เยอะอยู่ น่าจะหลายซีนค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้มีก็เยอะอยู่แล้วนะ
เออ
เรื่องนี้คือจะ
จะไปอีกใช่ไหม
อ่ะเยอะเยอะขึ้นไปอีกค่ะ เยอะขึ้นไปอีก ก็อยากให้ทุกคนแบบ ติดตามดูสนุกสนุกค่ะ มันจะมีอะไรให้เราได้คาดเดาไม่ออกว่าแบบต่อไปมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าวันที่ 23 ที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันเนี่ย react คนดูจะต้องเป็นยังไง
เต็มเต็มเนี่ย
มันจะเกรงไหมคะ
จะสั่น
จะต้องตกใจกับการเป็นร่างทรงของหนูก่อน
อ่ะ
สั่นทั้งเรื่อง
เราต้องสั่นวะสั่นวะสั่นวะ
คุณจะไม่เคยเจออิงฟ้าในเวอร์ชันนี้อย่างแน่นอนค่ะ
อ่า
แม้กระทั่งในชีวิตประจำวันหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น <laughs> ต้องรอชม
นี่คือออกตัวก่อนเลยว่าเราไม่ได้เป็นนะ
ใช่แต่ก็ทำเต็มที่เท่าที่จะให้ทุกคนได้สนุก
อืม
แล้วก็ได้เห็นการพลิกบทบาทของเราแบบใหม่ ๆ จะได้มีสีสันในด้านของผลงานด้านการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเป็นชื่อเราค่ะคนก็คาดหวังแล้ว
ค่ะ
ผลตอบรับอะไรแบบเนี้ยตัวอิงฟ้าเรื่องนี้เราคาดหวังยังไงบ้าง
สำหรับหนูหมอหนูขอแค่คนดูรู้สึกมีความสุขไปกับซีรีส์เรื่องนี้พอเลยค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราก็เล่นเป็นแนว dark ดราม่าเป็นอะไรเงี้ยโหมดซีเรียสมาเยอะแล้ว แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าแฟนคลับเรารวมถึงกลุ่มคนข้างนอกที่ได้เข้ามาดูผลงานด้านการแสดงของเราเรื่องนี้ รวมถึงนักแสดงอื่น ๆ ที่ได้ร่วมเล่นด้วย น่าจะมีความสุข แล้วก็มีเสียงหัวเราะไปด้วยกันกับเรื่องนี้ค่ะ
อืมอ่ะฝากเนาะจะได้ดูแล้วเดือนหน้า
ได้ค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามชมด้วยนะคะ อีก 3 อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้นะคะ ทางช่องวัน 31 นะคะ ทางโทรทัศน์ทีวีเนาะหรือว่าสามารถรับชมได้นะคะ ทางเวอร์ชัน uncut นะคะ ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ทุกวันพุธพฤหัสค่ะ เริ่มต้นตอนแรกนะคะ ก็วันที่ 23 กรกฎาคม 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
อืมอ่ะล่าสุดไปมี fan meet มา
อืม
เม็กซิโกกับบราซิลใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
โหแบบ อบอุ่นมาก แล้วก็ไม่คิดว่าอีกทวีปหนึ่งคือขั้วหนึ่ง ของเขาเรียกอะไรอีกฟากหนึ่งของโลกอะจะมีคนรู้จักเราแล้วก็ชื่นชอบเรา รักเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลย
แฟนๆเป็นไงบ้างคะแฟนๆอินเตอร์
เขาน่ารักมากคือเขาไม่ได้รักแค่เรานะแต่เขารักครอบยันครอบครัวยันหมายันน้องหมาหนูอะ
อืม อืม
มีของมาฝากพี่สาวมีของมาฝากเกี๊ยวมีของมาฝากแม่พ่อคือเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบโห sensitive กับเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็อบอุ่นแล้วก็ เสียน้ำตาไปเยอะอยู่กับวันที่เรา meeting เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยากกับการที่จะได้เจอกลุ่มแฟนคลับ ที่มาหาเราที่บราซิลที่เม็กซิโกเพราะว่าขนาดเราเดินทางไปแบบ ขาไป30ขากลับ30ชั่วโมงอย่างเงี้ยบนเครื่องที่มันแบบโหทรหดมากเราก็เลยย้อนนึกกลับไปอ๋อ
อืม
ทุกอีเวนต์ก่อนหน้านี้ที่มีแฟนคลับบราซิลแฟนคลับเม็กซิโกมาหาเราที่ประเทศไทยอ่ะ คือมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองกว่าเขาจะได้มาเจอเรากว่าเขาจะได้มาหาเราที่อีเวนต์รวมถึงค่าตั๋วที่แพงมากๆเพิ่งรู้ว่าไปเม็กซิโกบราซิลแค่เขาเรียกว่า
อืม
eco อะค่ะ ก็ประแสนกว่าบาทแล้วอะ
อื
อืมภาพบรรยากาศก็คือคนเต็มฮอลเลย
ม อันนี้
เต็มค่ะเต็มหมดเลย
อันนี้มันทำให้รู้สึกแบบพอรู้ซึ้งพอรู้ถึงสิ่งที่แฟนๆ ทำเพื่อเรามาตลอดเราเลยยิ่งแบบซึ้งเลยใช่ไหม
ใช่ตอนหนูเจอที่สนามบินหนูก็ใครมาส่งก็กอดหมดเลยก็คือยิ่งกว่า
อืม
MVP เลยก็คือ อะไรที่เราทำให้เขาได้ ก็ทำให้ณตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย
เขามีอะไรบอก อิงฟ้าไหม
ความในใจ
เออเพราะว่าแบบว่าการ
ที่เราบินไปหาเขาอะไรแบบนี้
ที่เขาเจอเราอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
มีค่ะเขาก็เป็นการภาพรวมว่าเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เขารอคอยกันมานาน3ปี
อืม
อืม
กว่าจะมีวันนี้แล้วเราเป็น GL คู่แรกที่ได้ไปหาเขาถึงที่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการเปิดศักราชของ
อืม
GL ที่ได้ไปถิ่นลาตินด้วยอะไรเงี้ย
อืมความรู้สึกของอิงฟ้าที่บอกว่าไม่คิดมาก่อนว่าตัวเองจะมีแฟนต่างประเทศเยอะขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างความรู้สึก ที่เราแบบสามารถทำมันได้นะอะไรอย่างเงี้ย
หนูเหรอหนูก็น้ำตาแตกเลยเพราะว่าเราแบบว่า เออมันก็แปลกเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็เป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วยในการไลฟ์ในการอะไรก็แล้วแต่ที่มีการสื่อสารคือได้คุยกับ inter fan ค่อนข้างน้อยแต่เขาก็รักเราเหลือเกินเอ็นดูเราเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่า
อืม
บางทีแบบการสื่อสารของเราอาจจะไม่ได้ทำให้เขาเข้าถึงตัวตนของเรามากขนาดนั้นในความเข้าใจอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามบางคนก็คือฝึกภาษาไทยเรียนภาษาไทยแล้วก็ที่เราชอบคือที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยเขาจะเขียนข้อความภาษาไทยใส่กระดาษก็
อา
อืมอืม
ชูเงี้ยฉันรักพี่ฟ้านะฉันจะ
อืม
ไปเจอพี่ฟ้าที่ประเทศไทยรอฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็ซึ้งอยู่พอสมควรค่ะ
มันก็ทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วการสื่อสารแบบภาษามันไม่ได้มีผลต่อการที่แบบเออ
อุปสรรค
ถามว่ามีผลไหมก็มีบ้างในบางประเทศค่ะแต่ว่าอย่างฝั่งลาตินก็คือเขาก็ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษมาก
อืม
อืมอืม
เท่าไหร่เหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะต้องเป็นภาษาลาตินภาษาสเปน
อืม
ภาษาแบบเม็กซิโกไปเลยอะไรแบบทางฝั่งเขาไปเลย
แต่หมายถึงว่าเขาก็ทำความรู้จักกับอิงฟ้าแบบอืม
ก็ไม่มีผลกับเขาค่ะเขาก็พยายามทำความเข้าใจบางทีก็คุยกันภาษากายก็มี
อ๋อ
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มีน่ารัก
เรียนรู้ภาษาเขามาบ้างไหมคะ
เรียนรู้ เรียนรู้มาบ้างค่ะก็ยังแบบ
อ่ะขอสัก
อย่างเช่น
เม็กซิโก
Hola Brasil Hola Mexico fan Yo soy อิงฟ้า
อ่า
Te amo Gracias อะไรเงี้ยใช่เขาก็แค่นี้เขาก็แบบ
อ่า ชื่นใจแล้วฮะ
ชื่นใจพูดอะไรทีนึงก็คือก็กรี๊ดกันทั้งฮออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เราคิดไหมว่าคนจะเต็มฮอลล์ทั้งสองประเทศ
น่ารัก ตอนแรกไม่คิดค่ะ เพิ่งมาทราบตอนที่ถึงแล้วถามว่าแบบเป็นไงบ้างคะบัตรหมดไหมอะไรเขาบอกหมดเกลี้ยงแล้วก็หมดเร็วด้วย
อืม
ค่ะก็ดีใจ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นคู่ GL
คู่แรก
คู่แรกที่ทำได้
ค่ะ
กับตลาดยุโรป
ลาติน
เอ้ยลาตินอืม
ใช่ค่ะ
โหเป็นไงบ้างคะเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนเป็นการเปิดประตูให้คู่อื่นของ บ้านเราด้วยไหมเออ
ใช่ก็พอทราบมาว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบอีกหลายๆคู่ที่จะแบบว่าได้ไป หลังจากที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดที่ดีก็ได้ภาพจำแบบคนไทย GL เนาะได้ไปเยือนถึงฝั่งลาตินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมมีโอกาสจะไปอีกไหมคะอิงฟ้า
ไป <laughs> ไปค่ะไปค่ะแต่ว่าอาจจะต้องเหมือนแบบมีเวลาให้กับเขาจริงๆเพราะว่าแค่เดินทางก็คือ
อืม แพงมากอืม
วันกว่า วันกว่า
หลังจากนี้เตรียมทัวร์ที่ไหนบ้างไหมคะพี่ฟ้า
อืม
มีค่ะเดือนกันยาก็จะมีไปฝรั่งเศสสเปน
อาอังกฤษเป็น
บาร์เซโลนาใช่ไหมคะแล้วก็มีอังกฤษค่ะ3ที่10วันรวด
มาจาก โอ้โห
เตรียมทั่วโลกแล้วนะ
ต่างประเทศ เออนี่ก็จะไปทัวร์
ค่ะทั่วละตอนนี้ก็ทั่วแล้วค่ะคิดว่า
ทั่วโลกแล้วนะ อืม อ่ะอีกขอประเด็นนึงประเด็นในฐานะผู้จัดการกองมิสแกรนด์เนาะเรื่องหมอแจนเราพอจะเห็นดราม่าบ้างไหมเรื่องรูปร่างของน้องที่เปลี่ยนไป
ค่ะ ได้เห็นค่ะก็เห็นคลิปที่ทุกคนลงกันนั่นแหละนะคะก็
อืมเป็นไงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นตัวแจนหรือว่าโซแบมอะไรอย่างเงี้ยคือในองค์กรเราก็พอรู้ถึงปัญหาสุขภาพของแต่ละคน เหมือนจะมีคนเคยไปตัดคลิปที่เราเคยถามหมอแจนในห้องดำว่าหลังจากถ้าได้ตำแหน่งไปแล้วเนี่ยจะยังคงรักษาหุ่นอยู่ไหมซึ่งเอาจริงๆก็ยังคงเห็นน้องเขาก็รักษาแหละแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ ก็สิ่งที่น้องเขาพูดแหละบางทีมันอาจจะมีช่วงที่มันไม่ได้มีงานมันไม่ได้มีอะไรก็ enjoy กับการกินบ้างหรืออะไรบ้างเพราะว่าความชอบของคนเราอะเนาะมันก็จะมีแบบ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ตัวน้องเองเขาอาจจะ happy กับการที่ได้ทานของอร่อยๆหรือว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทุ่มเทไปทางด้านการเรียนด้วยอะไรด้วยที่เห็นว่าตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปเรียนด้วยก็เลยอาจจะเหมือนแบบทำให้ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของสุขภาพ
กิน การเรียน
มากเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าในองค์กรก็มีการ ตักเตือนกัน แต่ว่าก็ใช้คำพูดในการตักเตือนที่พยายามจะ
อืม
ถนอมน้ำใจกันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาคนน้ำหนักขึ้นคงไม่มีใครมาชอบว่าแบบ อ้วนขึ้นมาเนี่ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีใครชอบ
อืมอืม
เราก็ต้องใช้คำพูดที่เรารู้สึกว่าโอเค ทำยังไงให้น้องอยากรักษาสุขภาพตัวเอง แล้วตัวเขาเอง happy ด้วย ไม่เครียดจนเกินไป เพราะว่าถ้ายิ่งไปเจอคำพูดที่แบบ อ้วนลดเลย
negative เนาะ
อาจจะทำให้ลดได้ก็จริง
อืม
แต่สุดท้ายมันจะโยโย่ไง ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี
อืม
พี่ฟ้าได้
คือ
น้อง
มีการ
เราเอง
ค่ะ
ได้คุยกับน้องหรือยังฟ้า
ส่วนตัวยังไม่ได้คุย แต่เห็นว่ามีน่าจะเป็นบอส แล้วก็ AR อะไรเงี้ย ได้มีการคุยกับน้องไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไม่อยากที่จะ ทำให้เขาแบบยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
กดดัน อืม
แปลว่าจริงๆเราอ๋อขอโทษนะ <chuckles> แปลว่าจริงๆก็คือเราก็ยังห่วงสภาพจิตใจเขาคือไม่ได้แบบ
น้องว่าไงบ้าง ไม่เป็นไร ถึงขั้นแบบเธอต้องลดนะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ตำแหน่งอะไรแบบนี้
เออถึง อืม
เพราะเห็นว่ามีคนเตือนแล้วเลยรู้สึกว่าแบบว่าโอเคงั้นพี่ฟ้ายังไม่เข้าไปชาร์จดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อเตือนแล้วเราก็เห็นว่าน้องก็ฟังแล้วก็มีการปัจจุบันก็เห็นมีไปออกกำลังกายเข้ายิมแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่อยากให้เครียด
ทั้งโซแบมทั้งแจนเลยใช่ไหมคะตอนเนี้ย
โซแบมนี่มีการคุยกันก็ถามเพราะว่ามีซีรีส์ที่ต้องถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถามน้องว่าแบบเอ้ยไหนไหนลอง
อ๋อ
เล่าให้พี่ฟ้าฟังซิมันเป็นยังไงแบบว่า ทำไมมันถึงแบบมีเขาเรียกว่า ดูมีการเปลี่ยนแปลงที่มันชัดในกล้องอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆส่วนหนึ่งก็มาจากมุมกล้องด้วยนะ
อืม อืม
เพราะว่าตัวจริงน้องก็ไม่ได้
อ่ะ
สำหรับพี่ฟ้าตัวจริงน้องไม่ได้ดูไซส์เท่าในคลิปที่ทุกคน
เห็น
เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกัน ก็มีการลดน้ำหนัก แล้วก็มีความภาวะกดดันก็โยโย่ขึ้นมา
อืม
ก็แต่ตอนนี้ก็เห็นว่าค่อยๆแบบ
ปรับให้
ปรับปรับปรับแล้วก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อ๋อตอนนี้คือน้องกลับมาคุมน้ำหนักคุมรูปร่างแล้วใช่ไหมฟ้า
ใช่ ก็ยังสวยเหมือนเดิม ก็ยังเห็นโซแบมก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ คนบอกว่าน้องความสวยลดลงแบบว่าตั้งแต่เริ่มนี้หนูยืนยันว่ายังสวยเหมือนเดิม น้องก็ยังแบบ
อืม
น่ารักเหมือนเดิม
แต่เราก็ไม่ถึงกับขีดเส้นตายน้องใช่ไหมว่าแจนต้องลงภายในเดือนไหนโซแบมต้องลงภายในเดือนไหน
ยกเว้นถ้ามีงานที่จะต้องใช้ ใช่ค่ะ สมมุติว่าน้องมีถ่ายละครอ่ะอันนี้คือต้อง fix มากขึ้นนะ หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าในช่วงนี้ก็เห็นว่าน้องจะกลับไปเรียน
อืม
ด้วย ก็ให้เขาแบบโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็รักษาสุขภาพจิตสุขภาพกายให้ดีก็พอ แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้ปล่อยนะ ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ ที่เรามองว่าเมื่อเราให้น้องกลับมาทำงานก็ต้องพร้อมใช้เสมอ
อืมโอเคเนาะ ขอบคุณนะคะฟ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เชิญหน่อยนะจ๊ะ